Bonneville จะทำข้อเหวี่ยงทำมุม 360 องศานะครับ ซึ่งเอาว่าขึ้นคู่เลยซ้ายขวาจะสลับฝั่งจุดระเบิดกัน แต่ในยุคใหม่ๆจะเป็น 270 สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2ท่านสามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้า website นะครับ www.dbigbike.com หากจำ website ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้าเจอ website ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ด้วยค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel นะครับ Channel D Big Bike ฝากเข้าไปไลค์ฝากเข้าไป Subscribe กันด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมพยายามลงคลิปไม่ได้ทุกวันนะครับ ทาง YouTube ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามกันนะครับ ยังไงเบื้องต้นในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเป็นไปได้ ถ้าถูกใจนะครับ ผมฝากไลค์ใต้ YouTube Channel นี้ด้วย เพราะว่าผมจะได้เป็นการเช็ค feedback นะครับ ว่าทุกท่านชอบกันหรือเปล่าในการที่ผมทำคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมก็ติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าแชร์ได้จะขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ ตามคำเรียกร้องของหลายๆใครหลายๆคนคือเจ้าคันนี้ครับ Triumph StreetTwin นะครับ บอกเลยเลยว่าคลาสสิกยิ่งนักผู้ดีอังกฤษ เป็นรถที่ตอนนี้ชั่วโมงนี้ผมบอกได้เลยว่า ถ้าพูดถึงรถคลาสสิกเนี่ย ทุกคนจะต้องนึกถึงตระกูล Triumph เลยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ตลาดบ้านเราเป็นเจ้าพ่อคลาสสิกไปแล้วล่ะ นะรถโฉมโมเดลเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าไปจองที่ศูนย์เขาว่ายังต้องรอรถเลยนะ รถใหม่ แต่คันนี้เป็นรถมือสองอยู่ที่ดีเจริญยนต์นะครับ คันนี้วิ่งพันกว่าโลเอง หาอยู่ลองมาดูได้นะครับ เอาว่าบอกได้เลยหาอยู่นี่คุ้มสุดๆเลยไม่ต้องรอด้วย และรถนี่สภาพไร้ที่ตินะครับ เอาว่าขนมงขนแมวหรือรอยล้มแปะอะไรนี่แทบไม่ เอาว่าไม่มีเลยดีกว่า ผมพยายามหานะครับ ประวัติสวยประวัติดีนะครับ ตะเข็บยางเอาว่าแน่นๆเลย คลาสสิก ก็เบื้องต้นเนี่ย จะมีคนถามเยอะนะครับ ว่านะตระกูล Street มันจะมี StreetTwin นะครับ แล้วก็มี Bonneville T100 T120 นะครับ ว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงดูรูปลักษณ์ภายนอกก็คล้ายๆกันนะครับ เอาว่าเอาตามที่ผมพอรู้นะ ยังไงท่านใดถ้าเป็นสาวกคลาสสิกหรือว่าแม่นข้อมูลหรือว่าข้อมูลอะไรถ้าผมผิดพลาดไปยังไงแย้งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เอาว่าผมจะได้รู้ด้วยเรื่องแต่ว่าวันนี้ผมพูดในมุมที่ผมรู้แล้วกัน นะตัว StreetTwin เนี่ยจริงๆ ถามว่าคนจะถามเยอะว่ามันต่างกับ T100 ไง เพราะว่าเครื่องโครงมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ที่มันต่างมันจะต่างเรื่องของออปชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าโอเคไอตัว T120 นั้นแยกไปเลยเพราะว่านั่นตัวนั้นเป็นเครื่อง1,200ละ แต่นะตัว T100 กับ StreetTwin จะเป็นเครื่อง 900 เหมือนกัน แต่ถามว่าจุดเด่นที่ต่างกันเลยที่เห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับเรื่องของล้อซี่กับล้อแม็ก นะตัว T100 จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับแต่พอเป็น StreetTwin จะเป็นล้อแม็ก ถามว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนชอบนะครับ เพราะว่าบางคนอย่างที่บอกล้อแม็ก T100 มันไม่ได้มีแค่ล้อซี่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องพวก ชุดโครเมียมนะครับบางทีพวกแก้มพวกอะไรความคือว่าเขาเรียกว่าชุดโครเมียมมันจะเยอะกว่า อารมณ์ StreetTwin มันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบรถ street อะเหมือนอารมณ์แบบ ทรงคลาสสิกแต่ option อย่างพวกล้อแม็กหรือว่าสีเนี่ยมันไม่ได้อาจจะไม่ได้คลาสสิกจ๋าเหมือนT100นะครับซึ่งจะเป็นคนละอารมณ์กัน อยู่ที่คนชอบนะครับถ้าคลาสสิกจ๋าโอเคยกให้T100เลยแต่ราคาป้ายแดงT100ก็แพงกว่าตัว StreetTwin หน่อย แต่เพียงแต่ผมก็เจอลูกค้าเยอะนะครับบางท่านบอกว่าชอบนะแต่ไม่ชอบรถล้อซี่ลวดเพราะว่าล้อซี่ลวดเป็นที่รู้กันว่าการดูแลรักษาจะยากกว่าล้อแม็กหน่อยนะครับโอเคมันได้ความว่าสวยคลาสสิกแต่เพียงแต่นะการดูแลถ้าเรา ขับอย่างเดียวไม่ดูแลเลย ซี่ลวดมันเหลืองได้นะครับไม่ใช่ซี่ลวดเดียวพวกชุดโครเมียมอันนี้ก็อยู่ที่โจทย์และอยู่ที่การดูแลอยู่ที่คนชอบละแต่ถามว่าโอเค พื้นฐานจริงๆอ่ะตัวรถคล้ายๆกันไอตัวT100ถ้าผมจะไม่ผิดจะได้ไมค์2ลูกนะแต่นะตัว StreetTwin จะเป็นไมค์ลูกเดียว แต่เครื่องอะคงก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลยแหละเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ 900 cc นะครับเป็น2สูบ ข้อเหวี่ยงองศาทำมุม 270 นะครับนะยุคหนึ่งนะตัวของตระกูล Bonneville จะทำข้อเหวี่ยงทำมุม 360 องศานะครับซึ่งเอาว่าขึ้นคู่เลยซ้ายขวาจะสลับฝั่งจุดระเบิดกันแต่นะยุคใหม่ๆจะเป็น 270 องศาละนะเขามันจะคาบเกี่ยวกันนิดนึงนะจุดปลายบนนะครับ แต่โดยรวมพื้นฐานคล้ายๆกัน ขี่ผมว่าเอาว่าแทบจะเหมือนกันเลยเมืองท่านั่งอะไรT100ผมว่ายังแยกไม่ค่อยออกนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยจากที่ดูนะครับนะรถโมเดลมันเป็นรถโมเดลปี 2017 16 นะครับ 16 17 นะครับข้าวเกรียบกันอยู่นะรถคันนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นคลาสสิกก็จริงแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีของรถรุ่นใหม่เลยนะครับซึ่งโอเคที่บอกเครื่องยนต์เป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับต้องหัวฉีดเดียวแล้วแหละนะยุคหนึ่งT100ถ้าเป็นตัว air cool เนี่ยสมัยก่อน ตัวเครื่อง Bonneville มันจะเป็นเครื่อง air cool ก็คือระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเหมือนพวกตระกูลดูเครื่องบล็อก Ducati Desmodue นะครับแต่ณปัจจุบันจะเป็นหม้อน้ำหมดละมีแผงหม้อน้ำใหญ่อยู่ด้านหน้าเลยแทน oil cooler นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Triumph รู้สึกรถใหม่จะไม่มีแล้วนะครับรถ air cool จะเป็นรถหม้อน้ำหมดละ แต่นะตัว Triumph air cool อ่ะความคลาสสิกที่ผมชอบเพื่อนนะมันจะได้เรื่องของคาบูหลอก ตรงนี้ครับมันจะเป็นก้อนรูปเหมือนคาบูเหมือน ยุคสมัยคาบูเรเตอร์เลยแหละแต่เพียงแต่โอเคข้างในซ่อนหัวฉีดเนี่ยนะครับแต่โอเคตอนนี้ ก็เป็นตัว cover บังรางหัวฉีดนะครับจะเห็นหัวฉีดรางหัวฉีดอยู่ชัดเจนอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งโอเคมันก็แฝงไปด้วยเทคโนโลยีของรถรุ่นใหม่นะครับและอีกเท่อีกอย่างหนึ่งคือ ได้คันเร่งที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เป็นเคเบิลเหมือนยุคก่อนๆนะครับ ไม่มีสายเร่งนะครับเป็นสายไฟฟ้าวิ่งเข้ามาในนี้เลย รถหัวฉีด O2 ซ่อนอยู่ข้างในหน่อยความคลาสสิกนะครับนะยุคตัวก่อนหน้านี้มันจะซ่อนมาตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้เลย ดูแล้วเห็นเด่นเลยนะครับอันนี้จะมีการซ่อนของตัว O2 sensor หน่อยนะครับ โอเคยังเป็นรถที่มีเทคโนโลยีของรถยุคใหม่แต่ยังคงดีไซน์คอนเซปต์เป็นอารมณ์เหมือนรถคลาสสิกเหมือนยุคเก่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเลยแล้วกันนะครับ StreetTwin คันนี้วิ่ง 1,300 โลนะครับ1313สตาร์ทรถเลยนะครับ ตัวรถรุ่นใหม่มีเรื่องของระบบ ABS เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้กระพริบอยู่ออกตัวดับปกติ เสียงท่อเนี่ยไม่แน่ใจว่าในกล้องจะฟังชัดไหมนะครับแต่ ถ้าของจริงเนี่ยจะรู้สึกเลยนะว่าเสียงมันจะออกมาเป็นลูกด้วยความที่องศาเนี่ยข้อเหวี่ยงองศาทำมุม270เนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนแบบ ไม่เชิงจะเป็นแบบพวกสไตล์พวกสูบหวีนะครับแต่เพียงแต่โอเคมันก็ได้แบบตุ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 บหน่อย แต่บอกได้ว่าเสียงนุ่มจริงๆ 900 cc 2 สูบ 270 องศานะครับนะข้อเหวี่ยง ดิสเบรกหน้าเป็นดิสเดี่ยวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ได้แจ้งไป นะตัวท่อ ก็เป็นหนึ่งแต่มี balance วางตรงกลางอยู่ด้านตรงนี้นะครับด้านหน้า อยู่ใต้แผงหม้อน้ำนะครับจะวาง balance สองข้าง แล้วก็ออกคนละข้างกันไปเลย balance ท่อเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็น1ออก1ไปเลยส่วนใหญ่รถท่อเนี่ยถ้าเป็นรถ2สูบเนี่ยเนื่องจาก การจุดระเบิดมันไม่พร้อมกันนะครับ การที่มี balance เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของจังหวะที่ สูบหนึ่งคายอีกสูบหนึ่งดูดเนี่ยการไอเสียมันจะคือเหมือนสร้าง pressure สร้างแรงดันในท่อไอเสียนะครับความต่อเนื่องท่อไอเสียงจะมีขึ้น มันจะได้ไล่กันออกครับ อันนี้เป็นเรื่องสูตรท่อไอเสียนะครับ สเตอร์ จะสไตล์ Triumph นะครับจะแปลกกว่ารถทั่วไปหน่อยมีการวางสเตอร์กับพวกโซ่ไว้ด้านขวานะครับถ้าสังเกตรถทั่วไปอ่ะเราจะเห็นโซ่กับสเตอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับหรือฝั่งมือคลัตช์แต่หน้านี้เห็นไหมครับ เรายืนมองอยู่ฝั่งขวาอันนี้จะเป็นชุดสเตอร์เปิดออกมาจะเป็นชุดสเตอร์หน้าแล้วเป็นโซ่คล้องไปที่สเตอร์หลังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชุดเกียร์แทน รถเนี่ยถามว่าการขับขี่ผมว่าโอเคนะเป็นรถที่ขับค่อนข้างจะนุ่มเลย และขี่ในเมืองท่านั่งจะเป็นท่านั่งตั้งตรงจะคล้ายๆกับพวก naked นะครับ ถือว่าขับสบายเลยแหละใช้ในเมืองตอบโจทย์ไหม ไม่ได้รู้สึกอึดอัด วงเลี้ยวไม่ได้แคบมากนะครับ ก็หาอยู่ลองมาดูได้เบื้องต้นนะครับบอกได้เลยรถคันนี้วิ่งพันกว่าโลและรถ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับเอาว่าใช้กันลูกค้ามีอะไรเข้าศูนย์ได้เลย นานๆที่จะหลุดมาทีนะครับรถมือสองบอกเลยรถมันยังค่อนข้างใหม่นะครับ มือสองอาจจะยังมีน้อยอยู่ก็มือสองหามาดูได้นานๆจะมีเข้ามาคันหนึ่งนะคันนี้ถ้า StreetTwin เนี่ยคันนี้เป็นคันที่2 ล้าน คนถามหาคันแรกมาตอนหากันเยอะนะครับแล้วโหแย่งกันจองใหญ่ ก็คันนี้เรามาดูได้เนี่ยใหม่เช่นนี้ได้ว่า อันนี้ยังไม่แกะนะครับพลาสติกหน้าเรือนไม้เนี่ยที่เห็นเป็นฟองอากาศนี่เพราะเป็นพลาสติกยังไม่แกะยังไม่ลอกออกนะครับ แผงควบคุมก็ทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรมากมีเรื่องของตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็ตำแหน่งแต่ ไอตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นพวกจับทิปนะครับ โดยปกติรถทั่วไปเราต้องมากดที่หน้าปัดแถวๆนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นตำแหน่งสไตล์ Triumph ยุคใหม่ๆนะครับจะเป็นตัว I แล้วก็กดเนี่ยกดทั่วไปดูพวกเลขไมล์จับทิปนะครับ ทั่วไปรายละเอียดลึกๆผมอาจจะไม่แน่ใจมากไม่แม่นมากนะครับ ก็เอาดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ก็เป็นพวกปุ่มสวิตช์ start off run นะครับแล้วก็ตัวนะไฟฉุกเฉินจะเป็นไฟตัวนี้นะครับ สามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ คันเร่งไฟฟ้าส่วนคลัตช์ก็เป็นคลัตช์สาย ฝั่งนี้ครับสามารถปรับได้ adjust ได้2จุดนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับนะตัวนี้ ฝาน้ำมันครับ อารมณ์เหมือนพวก SR ฝากลมอ่ะ เปิดปุ๊บ แล้วแกะออกมาทางอันเลย สไตล์รถคลาสสิกครับ ยุคนึง SR สมัยสก่อนคนเล่น SR จะเรียกเป็นโฉมๆนะ ฝาเชลฝากลม ก็วันนี้เรื่องราวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันอย่างที่บอกผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ Triumph ผมไม่ค่อยนานๆที่จะมีเข้ามาเอาว่าพูดตามที่เห็นแล้วกันแต่โดยรวมถึงได้ว่าสาวกรถคลาสสิกนะครับหาอยู่ลองมาดูได้ราคาถามว่าเท่าไหร่นะตอนนี้น่าจะยังไม่อัพราคาหน้าเว็บนะครับผมเปรยๆแล้วกัน 300,000 ไม่เยอะครับ ว่าราคานี้มือสองบอกได้เลยยังไม่มีนะครับ 300,000 นิดหน่อย และเดี๋ยวผมอัพราคาตารางผ่อนที่หน้าเว็บอีกทีหนึ่งหาอยู่ลองมาดูได้นะครับนานๆทีจะมาทีโอเคไงวันนี้ อาจจะดูพูดแล้วงงๆหน่อยครับอย่างที่บอกข้อมูลอะไรเบื้องต้นสำหรับสาวกคลาสสิกถ้าผมพูดอะไรผิด แย้งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะได้รู้ด้วย แล้วก็ถ้าถูกใจนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใต้คอมเมนต์ด้วย โอเคครับยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนไว้วันหน้าผมมีเรื่องราวอะไรดีๆมาอัปเดตให้ทีนึงนะครับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ